สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชม พบกับช่อง เจาะข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุด คุณป้อม คนมองข่าว ได้มีการโพสต์ข้อความ ลงในชุมชน YouTube โดยได้มีการโพสต์ข้อความว่า สวัสดีจำเลย นี่เป็นของขวัญ ที่ผมตั้งใจมอบให้คุณ ถ้าคุณไม่เคยนับ จงนับ ถ้าคุณไม่เคยจำ จงย้อนความจำ ผมไม่อยากให้คุณ รอคอยอะไร จากคนเจวเรือของคุณมาก ผมรู้ดี ว่าพวกเขา ไม่ได้ใส่ใจ ถามไถ่อะไร ในพฤติกรรมของคุณ จงย้อนความจำ เพื่อนับมัน และพยายาม รำลึกถึง ช่วงเวลานั้นให้ได้ มากที่สุด เช่นเคย การที่ผม ส่งของขวัญให้คุณ มิใช่ความหวังดีจากคุณ แต่เป็นเพราะ ผมอยากเห็นว่า คุณจะกระเสือกกระสน ดิ้นรน แท้เกร็ด ครูดสี ข้าง ของคุณเพื่อเอาชีวิตรอด ได้น่าสมเพชได้มากเพียงใด และท้ายสุด ก็ไม่รอด นับทุกก้าวครับ จำเลย จำเลยครับ ก่อนเกิดเหตุ ระหว่างเกิดเหตุ หลังเกิดเหตุ คุณขึ้นลง ภูเหล็กไฟกี่ครั้ง หลังจากที่โพสต์นี้ได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียล ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่า คุณป้อม คนมองข่าว คุณเขียนเขย่าขวัญจำเลย ออกมาบ่อยๆแบบนี้ ดีค่ะ ช่วยรื้อฟื้นความจำให้จำเลย เชื่อเถอะ จำเลยมันจำได้ มันกระทำอะไรไว้บ้าง เพราะมันชั่วไง มันคิดว่าฉลาด นับจากนี้ไป สิ่งที่มันได้กระทำกับเด็กตัวน้อยๆ เวรกรรมกำลังจะเอาคืน อย่างสาสม ตอนนี้มันยัง คงไม่สำนึก นับจากนี้ไป จะไม่ได้สัมผัส กับคำว่า ความสุขอีกเลย ทั้งแอบขึ้น ทั้งทำตัวเป็นผู้บริสุทธิ์ ขึ้นไปกับนักข่าวและตำรวจ ผมจำไม่ได้ครับ เพราะความจริง ทุกครั้งจะไม่เหมือนเดิม ไม่ต้องหลับไม่ต้องนอน ถ้าคิดว่าเราทำผิดแล้ว มีใครมาส่งสัญญาณแบบนี้อยู่ตลอด เป็นบ้าแน่ โหดมากนะพ่อแอด ส่งใจให้ความโหดสม่ำเสมอค่ะ ผู้ใหญ่บ้านประกาศ ใครมีรายชื่อ ไม่ต้องขึ้นเขา แต่จำเลยมีบัตรเสือก มันขึ้นทุกวัน เพื่อดูลาดเลาว่าเจ้าหน้าที่ทำงานไปถึงไหนแล้ว มันวางแผนอย่างแยบยวน โชคดีนะ ไอ้จำเลย ตุนจ๋า ช่วยหลัวนับด้วยนะ ช่วยช่วยกัน หาทางแถ แล้วก็ไม่รอด เขย่าขวัญ บรรลือโลก ไหมล่ะ ตูมทุกเม็ด เกร็ดไม่เหลือ เตรียมเกลือ ไว้ใส่รอตากแห้ง ในตารางได้เลย สะพรึงทุกวัน นับสิครับจำเลย ไม่ต้องรออะไรแล้ว รีบนับ ผมจำไม่ได้หรอกครับว่า ขึ้นไปกี่ครั้ง มันนานมาแล้ว และอีกอย่างความจริง ไม่จำเป็นต้องพูด เหมือนกัน ขออนุญาตตอบแทนค่ะ ที่ผมขึ้นไปบ่อยๆอ่ะ ผมอยากช่วยเจ้าหน้าที่ ผมขอถามหน่อย คนในครอบครัวทำไมไม่ขึ้น ผมรักหลานผมมาก จำเลยที่หนึ่ง เคยกล่าวไว้ ถ้าจำเลยรักหลาน ที่จะต้องขึ้นลงเขาหลายๆรอบ มันก็น่าจะเข้าใจได้ แต่ถ้าขึ้นบ่อย จนผิดธรรมชาติของคนปกติ นี่มันแสดงถึงพิรุธนะจำเลย อีกอย่างหนึ่งคือ พฤติกรรมอย่างที่เคยแสดงถึงความรักหลาน มันต้องสัมพันธ์กันด้วยนะจำเลย เช่น รักหลานมาก อยากขอเลี้ยงแทนซะด้วยซ้ำ แต่เสือกไปนั่งกินปลาเผา ทั้งที่คนอื่นช่วยกันตามหา รักหลานมาก แต่ไม่เคารพพ่อแม่ของหลาน รักหลานมาก แต่โยนความผิดให้พ่อแม่ของหลาน รักหลานมาก แต่ไม่เคยทำบุญหรือบวชให้หลาน ถ้าทำคงได้เห็นในช่อง ยูทูบ รักหลานมาก แต่ไม่เห็นช่วยหาคนร้ายที่ทำน้อง สองปีที่ผ่านมา มีแต่ขอทาน สร้างปูนปั้น สร้างความสุขให้ครอบครัวตัวเอง รักหลานมาก น้องเสียไม่ครบ สามสิบ วัน จำเลยเต้นแรงเต้นกา เดินแบบไม่มีอาการเศร้าโศก ทั้งทั้งที่ร้องไห้ อย่างกับควายถูกเชือด ตอนเจอศพ รักหลานมาก แต่ไม่เห็นไว้ทุกข์ให้หลานเลย มึงรักตัวเองมากกว่า ไอ้จำเลย จำได้แต่ว่าต้องขึ้นไปบ่อยๆ เพราะต้องคอยดู กลัวเขาไปเจอ สิ่งที่ซ่อนอำพรางไว้ หลอนขั้นจุดเดือด ใครจะไปจำได้ครับ วันทั้งวันไม่มีใครจำได้หรอกว่า วันนี้คุณทำอะไร วันนั้นคุณทำอะไรบ้าง แต่ผมจำได้หมด ใครเดินนำผมบ้าง ใครเดินตามผมบ้าง วันที่สิบเอ็ด ฮ่าฮ่าฮ่า ขาสั้น ขยันเดิน มองแค่เงาก็รู้ว่าคือใคร วิ่งขึ้นวิ่งลง ภูเขาอันสูงชันเป็นว่าเล่น เพื่อซ่อนเร้น เคลื่อนย้าย สิ่งใดหรือ อะอะ ตาวิเศษเห็นนะ ระวังให้ดีนะจำเลย อีกไม่นาน กรรมกำลังตามหลอน ตามฉุด ตามกระชากวิญญาณ ที่ทำชั่ว กับเด็กน้อย อำมหิตมาก ไอ้จำเลย จัดไปครับ กำลังใกล้เข้ามาแล้ว ชุดใหญ่ไฟกระพริบ นับไม่ถ้วนครับ ไปสังเกตการทุกที่ เดินผ่านกล้องก็เดิน เฉียดไปฟังตำรวจคุยกันก็ไป ลุงอยากรู้ว่า เจ้าหน้าที่จะรู้อย่างว่าเป็นลุง กับเธอ เป็นคนทำน้อง จะได้หนีทัน ค่อยๆนับไปนะจำเลย ค่อยๆหาทางแถไป สุดท้ายก็ไม่รอด